ทิดยามมาใกล้ๆมากินใกล้ๆแล้วแม่สิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟัง
เว้าเรื่องหยังล่ะแม่
เรื่องผีตาเก่าโบราณแม่พุ่นน่ะแม่แม่ยายหนึ่งเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาเฮ็ดผีหลอกแม่เด้บ้านนั่นมันบ่ทันได้หลายคนนี่หลายเฮียนได้มีสิบหลังคาเฮียนหนึ่งเด้เฮียนอยู่เป็นดอนผู้ละดอนละดอนนี่เฮียนหลังนี่อยู่ดอนนี่เฮียนหลังนั้นอยู่ดอนนั้นป่าจิกบ่ทันได้แตกเด้ตะกี้บ้านหลังนั้นเพิ่นบ้านทำเสียนั่นเฮียนสิบหลังคาเฮียนอยู่คนละหมองละหมองยามเฮ็ดออกนี่ก็ไปเก็บกินเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เลาะหน้าหน้าบันไดนั่นเห็ดกอเห็ดหยังบ่อึดบ่อยากเด้ตะกี้บ้านหมู่แม่อยู่นี่บัดนี้เพิ่นบาดเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาเฮ็ดหลอกแม่เลยเด้มีอีหลีเด้หมู่แม่ว่าสุแลนหนีหยังมาเด็กน้อยหมู่นี่ว่าซั่นแม่มาทวงบัดนี้เอาหนีผีแม่แม่ผีผู้ใดเดี๋ยวนี้สุอย่ามาหาลายเลยมันบ่มีดอกผีผู้แม่ถามดิผู้พ่อก็นอนคีบกอกยาอยู่ก็ว่าผีเป็นจังซี่บ่ล่ะสูบยามันไฟมุ่งมุ่งขึ้นคือกอกยามันบ่เป็นจังซั่นดอกพ่อมันเป็นนางขาวจูนพูนอยู่เลยวาจังซี่เด้ผู้แม่เลยว่าอย่ามาหาเว้าสู้ขี้ตัวกันตัวน้องให้น้องแล่นดิอีนี่แม่ว่าไปไปนอนไปนอนไปนอนทิศไปนอนไปพัน
เศร้าเศร้าเศร้าสู่ของข่อยผีคำไก่เคียได้บ่
มันเป็นจังไดผีข้ามไกลเกียจังว่าจังซั่นเฒ่าเว้าสู่ข่อยฟังดู
เออ เอ้า ก็มีอั่น ผัวเมียคู่หนึ่ง
อืม
ไปนอนนา
อืม
ผัวนั่นชื่อว่าดี
อืม
เมียนั่นชื่อว่านางไปนอนนานํกันนั่นยามมันเข้าม่าน
อืม เพิ่นเป็นหยังบัดนี้เฒ่า
ไว้เพิ่นก็บอกเมียเพิ่นนอนอยู่เถียงนาเด้อข่อยไปหาใส่เบ็ดก่อนมาไปหายามเบ็ดก่อนพะนะว่าก็เลยลงไป
เมียเพิ่นก็ถ่าอยู่หั่นติบัด
อืม ถ่าอยู่หั่นแหล้วนอนถ่าเทิงเถียงนานั่นแหล้วเพิ่นก็ไปหายามเบ็ดเสียบเมียไว้เต้นเว้นแล้วเนาะเพิ่นก็ไปหายามยามไปไสก็มีก็เสียงปลาดินตามตามอยู่ไปเบิ่งบัดนี้ก็
ได้บ่บัดนี้
บ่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 มีแต่เงียหล่อนแจกแสกตัวปลาบ่มีจักตัว
ปลาไปไสเฒ่าคือบ่มีปลา
ไว้จักแล้วบัดนี้ยามไปหลังสุดท้ายเห็นแต่แยกขึ้นทางหลังเห็นแต่ว่าได้บ่ได้บ่พะนะว่าถาม
มีหยังถามล่ะ
อืมไว้ก็ผีแล้วผีคำไปเคลียร์แล้วถามเออ
เป็นจังไดล่ะตัวผีเป็นจังไดล่ะเฒ่าตัวผีบัด
เจ้าได้บ่ล่ะ เขาก็แยกมาแล้วก็ตาแดงจึงคือง่วยมันบ่แม่นคนตัวนี่ว่าผีคักๆตัวนี่บ่ให้บ่
มีหัวบ่ ผีบ่มีหัวติ
อืมมาได้พ่อเขาก็แยกเบิ่งแล้วก็บ่เห็นคนแล้วก็เขาก็จ้ำกันทั้งเถียงหน้าตัวบัดนี้แล่นไปถึงเถียงหน้าหาเมียเฒ่านางเฒ่านาง
มันไปนำบ่เฒ่าบัดนี้ผี
มันก็แล่นนำมุงมุงแล้วแสงไฟมุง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 น้ำกลล่ะว่านี่พ่อถ้าขึ้นไปปลุกเมียทั้งเถียงหน้า
ติ โอ้ยแม่นข่อยก็บ่อยู่เด้อคันแล่นนำคักปานนั้น
อืม พ่อไปปลุกเมียเฒ่านางเฒ่านาง
ข่อยก็แล่นเลยแหล้ว
ลุกเถอะแม่ลุกเถอะแม่ว่าละว่าลุกเฮ็ดหยังนู่นนี่ อุ้ยแต่ว่าอีหยังมานำข่อยพะนะว่า พ่วนเบิ่งดูแสงมองๆอยู่พะนะว่า เมียก็ลุกกันได้ห้วย มันแสงหยังล่ะเฒ่าห้วยก็แสงผีแล้วพะนะว่า เจ้าบ่
สิไปไสบัดนี้
ข่อยสิพาเขาเจ้าเขาในบ้านก็มาเขาเถอะแม่พะนะว่าเปล่าลงมาทั้ง เถียงหน้าเถอะแม่พะนะว่า
มันมานำบ่บัดนี้
มานำแล้วเนาะ พอตอนผู้เมียเลี้ยวเห็นก็แสงเมาเมามาใกล้ก็เลย ผู้ผัวก็ เจ้าตัวบัดนี้แสงเมาเมาน้ำคน จนฮอดบ้านกักพุ่นแล้วยังเศร้าสั่นเออ
อุ้ยมาบอกเป็นตาย้านที่มาข่อยก็ก็บ่อยู่เด้อ
อืม เออ
แต่กี้แม่แม่เนาะแม่อยู่เรือนเนาะ เราลูกมาเหี่ยวมีอีหลีที่บ้านหนองคูแต่กี้ เรา
นี่ผีปู
เราลูกมาเหี่ยวผีผีปู่ตาคือเอิ้นว่าผีซุมเขาเรียนวิชาแล้วมันรักษาบ่ได้แล้วมันเป็นผีเป่าผีโพงหากินขี้ไก่
ปูตา
ซุม มันมีหัวเดะ หัวกุดเลย มองกลางเอิกนี่สิเป็นแผงยาวๆคืออันหลอดไฟอันนี้เฮานี่ หุงเมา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  ปุ่มเขามันก้อยอุลูดอุลูดเป็นแผงไปเลย
มันเป็นแสง อันนี้ก็เป็นแสงมัน
แม่แม่ไปเหี่ยวนี่พอตาแล้วไม่ยิ่งเหี่ยวตะกี้มันเหี่ยวลงปองแม่นบ่เพิ่นนุ่งผ้าถุงเนาะ
มันทำเข้าไปเพีย
เพิ่นมาย่างมาจึงปุใส่ปองแล้วเพิ่นเทิงเห็นไหมเทิงปวดเหี่ยวบัดเหี่ยวมันก็ดังโจกเนาะลงแต่ล่าง อวยผึ่งวึงมาหาเราเราไหลแลนเขาในเฮียนเลยแม่แม่ย่านี่ผู้อยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ อืมพ่อแม่พ่อใหญ่นี่ล่ะ
แสงบุบ
เออ แนวซ่านตะกี้มันเฮ็ดมายาวๆบันไดสิไต่ขึ้นซ่านแม่นบ่อืม
แสงหน่อยลงแล้วมันก็ ริ้วริ้วลงเลย
พอตา เพิ่นปวดเหี่ยว เพิ่นเลยว่าอุ้ยแม่นแสงอีหยังมาอยู่ ยิ่งใส่เฮียนอีนางมาแจ้งคักแจ้งแน่แท้จางปางอยู่คันว่ามีโคจ้างหมอลำแจกข้าวเพิ่นคือบ่เว้าไทบ้านไทเมียงบ่นะว่า บัดซองแล้วเทิงปวดเหี่ยวบัดคอยปล่อยเหี่ยวออก ดังจอกลงแต่ลางมันบ่มันก็อวยพึ่งวึ่งมา บ่มีหัวหัวกุดกุนดุนแล้วไฟเป็นท่ออุด
ไปออกนะ
ป้อมอีปีบลงแลนอุดหลุดลงน้ำหนทางเลยตะกี้มันเป็นหนทางโพนบ่เลาะเลาะหน้าเฮียนเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้ มันเป็นหนทางโพบ่
สร้างสามแยก
บ่ทันได้มีทาง หินน่ะนะหินอยู่แต่ว่าหั้งเป็นหินแบบบ่ทันได้ลาดยางคือซุมื้อนี้ทางนั้นก็เป็นทางสร้างลงหม้องเฮียนอันหม้องสามสามแยกน่ะนะ
สามแยก
ให้ว่ามันโศกนี่ท่วมหลังสร้างอยู่หม้องนั้นน่ะ หม้องทางโศกมานี่คนเที่ยวไปไร่ไปนามันสิปลอมลงมันสิแล่นนำทางโศกอุลูดอุลูดอุลูดไปแม่ก็สั่นวักวัก
เขาดอนตะปู
สั่นวักวักวักโดยเฮียนเทิงข้างกับเตอสั่นเทิง
ดอนตะปูมันอยู่หัน ดอนตะปูอยู่ข้างเฮียน
แล่นเขามาดอดตะปูอะผู้ผัวเลยเฒ่าเจ้าเป็นหยังอยู่นี่มาล่างปูผู้ตายเนี่ย เฒ่าเฒ่าพะนะว่า ค่อยเดี๋ยวนี้บัดผัวเพิ่นก็นั่นเพิ่นก็เอาน้ำมาเป่าพ่วงเป่าพ่วงเราเห็นเมียสั่นแม่นบ่ล่ะว่าแม่นหยังเขาแม่นบ่ล่ะผัวก็เฒ่าเจ้าเป็นหยังเฒ่าเจ้าเป็นหยังจับผมหน้าผากขึ้นมาเป่าพวกนี้อยากให้เพิ่นเว้าเพิ่นก็มันมันเคยเห็นผีเห็นผี <laughs> ยามข้างกันกันเทิงย้านเทิงเว้าไปเห็นผีหัวขาด <laughs> อูดหลูดอยู่เอิกเพิ่นว่า
โอ้ยพ่อแม่ให้ผมไปนอนนากันเด้อ
เอ้ยมึงสิไปอยู่ติเทียดมึงบ่ย้านติเว้าเรื่องผีแล้ว
โอ้ยบ่ย้านดอก
ไปได้อยู่ติมันบ่มีติ
จักขี้ตั๋วจักผีอีหลีผีผีขี้ตั๋ว
ไปโลดซั่นคันมึงว่าผีขี้ตั๋ว
ไปหันมึงไว้
โอ๊ย ข้อยมาสิกล้าเมือนำล่ะเฒ่า
อืม
ข้อยก็ย้านอยู่แหม
บ่เมื่อ บ่เมื่อก็นอนอยู่หั่นแหละ
โอ๊ย
มีเฮียนนำอีพ่อกับแม่
ไปนอนกับอีแม่กับอีพ่อเด้อซั้น
พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเว้าแต่เรื่องผีให้ฟังสิเฮ็ดผีหลอกพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ากันนะ
เอาทิศมึงกลับมาเฮ็ดหยังทิศ
แม่แม่แม่ข้อยเห็นผี
อยู่ไสเดี๋ยวนี้มันสิมีอยู่ติเดี๋ยวนี้
คันบ่เชื่อมาผมสิพาไปเบิ่ง
เฮาสิไปอยู่ติเฒ่า
เฮาก็ไปเบิ่งตัว
สาวเฮาเว้าตัวมันซื่อๆแม่มันสิ
เกือบข่อยอยู่ไสล่ะเฒ่า
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
อีแม่คือบ่เคยเห็นจักเที่ยเดี๋ยวนี้แม่กูคือเว้าตัวมึงซื่อๆ
นี่นั่งผิงไฟอยู่นี่
มึงคือสิว่ามีอีหลี
แม่น
ไสเดี๋ยวนี้
นี่แม่นี่นี่นี่นั่งผิงไฟอยู่นี่
มันก็มืดกองไฟเจ้าบ่จูดตะตะเว้น
มาเฒ่ามา
ไปเบิ่งใกล้ๆมันแม่นบ่เฒ่า
มาไปเบิ่งไปเบิ่งแม่นมาเบิ่ง
บักทิศมันว่ามันแม่นอีหลีติ
โอ้ยผีหลีตัวเฒ่านี่ผีหลีมาหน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 ีโอ้ยโอ้ยแม่นแม่นคือมันวายหลีตัวนี้มันแม่นคือมันวายหลีตัวนี้แม่นอีหลีมาแล่นแล่นเอ้ยเจ้านี่แล่นซ้ายหันหลังโอ้ยของแท้ของ
ไปแม่เฒ่าไปแม่เว้น โอ้ข้อยก็ย้าน ของแท้เฒ่า เรียนแม่หันหันเด้อ
ของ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 แท้ของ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 แท้
โอ้ย
โอ้ย
ยายหลอกแท้
<laughs> ตัวพ่อใหญ่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าได้บ่นี่